สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีลง mod รถและ mod ปืน gtaiv ครับ เอาคันนี้ดีกว่านะครับ กดดาวน์โหลดเลยครับ ก็มันจะมีอันนี้ขึ้นมาครับ เพิ่มดาวน์โหลดแล้วก็รอมัน ระหว่างว่างๆก็มาดูหน้าจอผมว่างๆนะครับ สนุกไหมครับ ก็รอจนกว่ามันจะโหลดเสร็จนะครับ ถอยไป ไปแล้วไปแล้ว เอาลูกส้มลูกส้มไม่ควาย ไปไปเอา ฆ่าคนดีกว่า ฆ่าคนกัน ฆ่าแม่งเลยนะ ฆ่าแม่งเลยนะครับนี่ เสร็จแล้วนะครับเอามาเปิดโฟลเดอร์ ก็แปลงไฟล์ นี่ครับจะลบไฟล์นี้หรือไม่ลบก็ได้เดี๋ยวผมจะลบนะครับลบ yes ก็คลิกเข้ามา แล้วก็อันนี้นะ เก็บผมไว้ เอาเดี๋ยวโปรแกรม Spark IV เดี๋ยวผมจะลงไว้ ด้านล่างลิงก์นะครับแล้วก็เว็บนี้ด้วย นี่ เราก็มาเปิด Spark IV กันเลยนะครับ Spark IV คลิกเข้าไปได้เลยนะ มันจะขึ้นมาแล้วก็เบา ก็กด อันนี้นะ ก็กด อันนี้มันเป็นพวกรถอันนี้มันเป็นพวกปืนนะ กดอันนี้แล้วก็หาที่เราลงมาไว้นะครับ ผมลงไว้ที่ตรงนี้ ก็ปิด เรามาดูว่ามันได้อย่างถ้ามันได้แล้วมันจะเป็นสีฟ้านะครับ ไหนวะสีฟ้านี่ไงแล้วก็กด เซฟ แล้วก็โอเค ก็ แล้วก็เราจะมาถึงเอาปืนกันบ้างนะครับ เอาปืนอะไรนี่ เอาปืนอะไรนี่ เลือกมาอันไหนก็ได้ เลือกรถไฟดีกว่านะ ก็กดโหลด อ๋อแป๊บนึงครับ เอาอันอื่นดีกว่าครับ อันนี้ กดโหลดแล้วก็มันจะมีเว็บเด้งขึ้นมานะครับ นี่ไงแล้วก็ลงแล้ว เราก็มาดู หน้าลิสต์ของผมการพังนะครับนี่ไง เอาจริงแม่งเลยแล้วแต่ตายหาตายหูได้เหี้ยตายว่าไอ้สัส มึงไม่ไหน ตายซะ เผาให้ด้วยนะ เผาให้ด้วยนะยิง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 ล้อแตกยิงตายโหงยิงตาย ยิงแม่งเลยนะครับยิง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  เสร็จแล้วนะเปิดโฟลเดอร์ ก็ไปไฟล์ คุณจะลบหรือไม่ลบเหมือนเดิมนะแต่ผมจะลบ อ๋อลืมไปที่ผมจะมาสอนใหม่ก็เพราะว่าคลิปเก่าผมยังให้คุณ ผมให้คุณไม่เห็น ในตัวเกมของผมทีผมก็เลย มาสอนใหม่นะครับ ก็สองวันนี้ แทน MP5 นะครับ ที่ภาพมัน ก็เปิด Spark IV ขึ้นมาแล้วSpark IV Browse แล้วก็อันนี้ มันจะเป็นพวกอาวุธเนาะ อ๋อผิดละ เดี๋ยวผมดูก่อนใน ข้อนี้ ใน MP5 จำไว้ด้วยนะครับ ก็ดูว่ามันทับแล้วยัง ก็เซฟ คอยนั้นเชื่ออะไรแล้ว รถเนี่ย COMET CO แป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจุดก่อน มาพบกันอีกสักครู่ในเกมนะครับ แล้วก็ต้องใช้โปรแกรมนี้ต้องใช้ Dictionary ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างครับ แล้วก็ เราก็มาใส่กันเลยนะครับ ก็ จะได้ หา ที่ชื่อรถนั้นนะ ก็หาไป นี่ไง รถนี้ชื่ออะไรนะ มันชื่อ โปเช่นะ ครับ อันนี้ผมลงมดอะไร แล้วก็หาอะไรทำนะครับ ยังไง เดี๋ยวลาก่อนนะเดี๋ยว ผมลองลาด้วยอนุมัยนะ คุณก็ไปหาของคนอื่น ไป แล้วนี่ก็คือ gtaiv นะครับ ที่มันพูดว่าอะไรของมัน อ้าว อะไร อ้าว เย็น อ้าว อ้าวอะไรกัน อ้าว อ้าว
Warning. Warning.
อะไร วะ
System error.
ไม่ได้ ไอ้เหี้ยนี่มัน
Warning. System error.
บ้าไหม ทำไมนะ ได้ ตื่น ได้นะตื่น ลาก่อนนะครับ ลาก่อนนะครับขอให้สนุกกับการลงmodปืนและmodรถนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ